ส่งงานครับพันเก้าสองพันยี่สิบ อันนี้ก็มาเดิมนะครับ ตัวใหม่ครับสองพัน ยี่สิบสองพูดผิด นี่ครับ ก็โบเดิมครับที่ทำไปก็มีเวสเกตสูตรทางร้านนะครับ แล้วก็ ท้ายราง รีแมป เอส สอง นะครับคันนี้ เอส สอง นะครับ นะครับ รอครับ เดี๋ยวมาดูคันเร่งกันครับก็ คันนี้ท่อออกใต้คนขับนะครับเนี่ยครับ นะครับ คันเร่งก็ไวๆครับ เดี๋ยวมาฟังเบิ้ลตัดกันครับว่าประมาณไหน ออกใต้คนขับนะครับแป๊บนึงนะ เนี่ยครับ อ้าว ประมาณนี้ครับผม ดังโคตรลั่นครับ หล่อๆครับเดิมๆครับ เนี่ยครับ ดูเลยครับ พันโลสบายครับ โอเคประมาณนี้ครับผม